สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับสวนไทยพันไม้นะครับสำหรับสวนไทยพันไม้เนี่ยก็อยู่ที่ราชบุรีนะ ผมก็ เป็นโปรแกรมเมอร์ที่กรุงเทพมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาทำตามความฝันคือมาทำสวนผักเกษตรอินทรีย์แล้วก็พวกสวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ฟอกอากาศอยู่ที่หลังตึกแถวที่บ้านที่ราชบุรีนะครับ ตรงนี้พอมีที่อยู่ก็เลยมาทำ นะฮะสำหรับวันนี้จะพามาแนะนำเจ้าต้นเคลครับ นี่ครับเคลใบหยิกนะครับ เคลใบหยิกเนี่ยมันเป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงนะครับ ก็ถ้าทานไปเนี่ยก็เด็ดผักใบสดๆนะครับ ไปทานเปล่าๆกับข้าวหรือว่าจะไปปั่นทานก็ได้ครับสำหรับผมเนี่ยปั่นเจ้าต้นผักเคลเนี่ยทุกเช้าเลยวิธีเพาะก็เพาะเมล็ดมานะครับ แล้วค่อยๆย้ายมานะฮะพอต้นโตเนี่ยผมก็มาใส่ถุงพลาสติกสีดำนะครับตัวนี้เป็นถุงพลาสติกสีดำนะครับ มีรูระบายน้ำอย่างดีนะฮะหนาค่อนข้างหนาใช้ได้เลยนะครับ ส่วนดินเนี่ยก็เป็นดินปลูกผักสำเร็จรูปสำหรับผักอินทรีย์นะครับ ตัวผักเนี่ยจะเป็นผักเกษตรอินทรีย์นะครับ ดูนะครับ ใบเขาก็จะ บางทีก็จะอาจจะมีแมลงนะครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีนะฮะ มีวิธีในการไล่แมลงอยู่แล้ว นี่สวยเลยนะครับ ผักเคลนะครับ ไปปั่นกินก็ได้นะครับ กินสดก็ได้นะครับ แนะนำนะครับ มีคุณประโยชน์อย่างมากเลยครับ ไฟเบอร์สูงนะครับผม สวัสดีครับ